น้องมาเก็บบักหว่าน้ำเตาสายจ้ะ พี่พี่น้องไงไงไง มึง กินบักหว่าก็หาให้ไปน้ำพี่น้อง เฮ้ยพ่อ เฮ้ยพี่น้อง
หึ
เห็ดปวก
เห็ดปวกหรือเห็ดตายเบี้ย โอ้โห
เห็ดปวก ว้าพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะว้า
โอ้
เสาสายพ่อเห็ดปวกพี่น้องว้ายกินบักหว่าพ่อเห็ดปวกมาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกตัวสายปอเหลือมไทยเพิ่นเบิ่งเนี่ยพี่น่ะพี่น้องแม่นมึง
สาม
พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะเฮ้ยกินบักหว่าพ่อเห็ดปวกพี่น้องมึงพุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่เหลือมพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ว้ายหมานแล้วพี่น้อง
โอ้โหหมูใหญ่อะหมูใหญ่
ตัวสายพาเก็บแล้วพี่น้อง คงไปเห็น กินบักหว่าอยู่ดีๆพี่น้องสายจังไดจังเหลียวมา
โอ้ โห
มึงมึง เฮ้ยพี่น้อง
หมูที่สาม
หมานแล้วพี่น้อง
กิ้งกือนะแม่
แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มสีเถาแต่ว่าขาเพิ่นใหญ่เนาะจ้ะ
โอ้
เฮ้ยพี่น้อง เต็มตาแถมูนี่ อันนี้ต้นน้ำเขาใช้ระวังนิดนึงนะจ๊ะเนี่ยเริ่มเริ่มเถาแล้วพี่น้องเนี่ย
แม่นแม่นปะ
มา
เอาได้ไหม
เริ่มเถาแล้ว เอาได้เป็นบางดอกนี่ ตึ๊บ ตึ๊บ เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเมืองมูนี่
น้ำนะแม่
น้ำอะไรเนี่ย
โอ้ใหญ่ว่ะ หวาน
เฮ้ย
หวานน้ำโชค
บักหว่าน้ำโชค บักหว่าน้ำโชคพี่น้อง
โอ้โห
เต็มกระตาแห่ละมูนี่แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
พิกัดแม่
ฮะเอ่อพิกัดศาลาแดงเนาะจ้ะเนาะเขาโล่งโมเนาะแต่ว่าตอนนี้เห็ดทั่วไปบ่ทันได้ออกเนาะจ้ะเนาะออกปั๊บปลายแต่ว่าเห็นเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาเก็บเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง สาวๆมาเซอร์เวย์ให้ซื่อๆได้มื้อนี้แต่ว่าขังมานแฮงพี่น้องจ้า มาแน่ พี่น้อง มานคัก นะพี่น้องเอ้ยนี่กระดอกใหญ่ๆ นะ อืมคันแม่นมาพอ อันสาก็นี่ก็น่าจะเอาบ่ได้แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้อง เมืองเนี่ยบ่เหลือมซุ้มให้เมืองเนี่ย นะ โอ้ยดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง ดอกนะ
ออกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่แฮง
สมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ครับ
อันนี้เห็ดปวกยัง
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวกตาบบ่แต่สาวๆก็บ่ฮู้นะพี่น้องเพราะว่าถ้าเห็ดปวกตาบเพิ่นก็สิบ่ออกหลายหมู่ว่าแต่ถ้าเห็ดปวกจิกก็บ่น่าจะดอกใหญ่ปานนี้เนาะจ้ะเนาะ
น่าจะเป็นเห็ดปวกตาบ เนาะ
อืม อันพี่น้องฮู้ก็บอกสาวๆได้เด้อจ้ะเพราะว่าบ้านสาวๆน่ะถ้าเป็นเห็ดปวกดอกใหญ่ปานนี้ที่บ้านสาวๆเอิ้นเห็ดปวกตาบเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าเห็ดปวกจิกเพิ่นสิออกหลายก็นี่เนาะจ้ะเนาะ
หมดยัง
แล้วเดี๋ยวเราไปเอาฝั่งนู้น
โอ้โหใหญ่เลย
อืมพี่น้องเป็นเริ่มเถา เดี๋ยวฟังคุณพี่น้อง มาพี่น้องเก็บกันก่อน ทำไมมาพอตั้งมือเสานี่ก็สิไข่แน่พี่น้องมือนี้เขาสายเขาป้าซาเพราะว่าเขาสายติดภารกิจเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยว่าพี่น้องเพิ่นว่าสำรวจป่าเมือง ให้แน่ว่าสันทางใดออกเขาสายก็เลย มาสำรวจให้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะก็เลยมาพอนี่ เฮ็ดปัวพี่น้อง เห็นน้ำบ่เหลือมจะสองดอก
โอ้แม่แม่เป็นไข่อยู่ก็มีแม่
ฮะ
เป็นเป็นไข่หรือเป็นอะไรเขาเรียก
เหรอ
อืม
อุ้ยเขาต้องเคลียร์เนาะ
อืม
มวนกับพี่น้องให้พอปวก พอหลับว่าเหลิม
มันเป็นกอเพกเนาะ มันเกิดมันกอเพกเนาะ
อืม
อืม
น้องด้วยขาง่าย
นี่ไงแม่ แม่ นี่ นี่นี่นี่
เพิ่นหัวตั้งคือว่าที่บ่ได้เคลียร์มึงบ่บ่เหลิม
เออ
เพิ่นหัวตั้งแต่เกิดพี่น้องมึงจ้ะ
จิ้มลึกๆอะแม่จิ้มลึกๆสมบูรณ์เนาะ
พี่น้องมึงจ้ะ มึงอ้วนตุปุติปิ อ่ะก็เริ่ม ให้ตะกะ โอ้ย
เกือบเต็ม
อุ้ยนี่เด้พ่อ
เกือบเต็มตา
แม่จะไปเคลียร์มึงมัน
ไหน มีไหม อ๋อ สาม
พี่น้องนี่จ้ะมือเดียวเกือบเต็มตา สาวสายมาสำรวจเนาะจ้ะเนาะสาราแดงเขาลงโหมดแล้วจ้ะมื้อนี้มาสำรวจให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี สาวสายเนาะจ้ะเนาะเนี่ยจ้ะเห็ดปวกเพิ่นเริ่มจะอ่าเพิ่นเริ่มจะบานแล้วก็เริ่มจะเถาเนี่ยแต่บางอันก็ยังเป็นแบบ ยังเป็นหัวกระสุนอยู่จ้ะนี่เดี๋ยวสาวสายสีสำรวจให้ต่อเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้สาวสายฝากเอ่อไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวสายในเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย